ดราม่าที่มีเอ่อเราใช้ว่าคุณพี่ท่านหนึ่งแล้วกันนะครับผมขึ้นไปบนเวทีในขณะที่น่าจะเป็นคุณช่อเนอะ
อืม
กำลังพูดอยู่บนเวทีอยู่อะไรเงี้ย
อ๋อเออ ใช่ๆ
แล้วก็พูดไปในลักษณะประมาณว่าเอ่อน้ำกระเด็นมาโดนผมนึกว่าผมจะตายหรืออะไรสักอย่างประมาณนี้แล้วก็
ๆ ๆ
<laughs> ก็แปลกใจเหมือนกันแต่คำถามก็คือว่าเวลาไปเอ่อในจังหวัดต่างๆขึ้นเวทีพูดคุยทำความเข้าใจกับประชาชนเหตุการณ์ลักษณะเนี้ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยไหมแล้วเมื่อมันเกิดขึ้นเนี่ยเราเรารับมือกับเรื่องราวเหล่านี้ยังไง
อืม อืม อืม
ก็มีบ้างนะครับแล้วก็เวทีเราค่อนข้างเปิดกว้าง
อืม ครับ
ครับ
จะเห็นได้ว่าถ้ามีประชาชนที่ประสบปัญหาแล้วขึ้นไปร้องเรียนบนหน้าเวทีเนี่ยหนึ่งเราไม่ได้มีการกีดกันไม่ให้ขึ้น
อาอะฮะ
อืม
นะฮะสองก็คือแสดงออกว่าคนที่มาเนี่ยเป็นประชาชนตัวจริง
อืม
อืม
ถ้าเราเกณฑ์มาหรืออะไรมาเนี่ยก็คงจะไม่ได้มีบรรยากาศแบบนี้นะฮะ
อืม
ส่วนถามว่าเรารับมือยังไงวันต่อมาเราก็เตรียมการลงไปพิสูจน์ในพื้นที่ซึ่งปัจจุบัน
อืม
คุณช่อก็ลงไปไลฟ์สดในพื้นที่แล้วนะฮะ
อืม ครับผมเรียบร้อยแล้วด้วย
อืม
เรียบร้อยแล้วด้วยแล้วเราก็จะเห็นว่าไม่ว่าจะตรวจวัดที่โรงประปาหรือว่าตรวจวัดที่บ้านเรือนประชาชนเนี่ย
อืม อา ครับผม
อ่ะก็ผ่านเกณฑ์คุณภาพหมดแต่ที่บ้านของผู้ร้องเรียนเนี่ย
อืม
อันนี้ต้องบอกว่าเปิดออกมาเนี่ยมันยังขุ่นจริงแต่ว่าบ้านที่อยู่ข้างๆพูดง่ายคืออยู่ในสายส่งประปาเดียวกันเนี่ยบ้านที่อยู่หมู่เดียวกับเขาเนี่ยฮะ
อืม อือฮึ
อืม
เปิดออกมาก็ผ่านคุณภาพแปลว่าจริงๆตอนนี้ปัญหาเนี่ยอาจจะอยู่ที่บ้านของคนร้องเรียนอย่างเดียว
อืม อืม
ซึ่งเราไปตรวจสอบปัญหาต่ออาจจะเกิดจากการที่เขาไปขุดบ่อบาดาลขึ้นมาแล้วมาเชื่อมกับท่อประปาหรือเปล่า
อืม อ๋อ
หรือว่าเกิดจากเรื่องอื่นๆอันนี้เราไม่รู้
อืม
แต่ถามว่าผู้ร้องเรียนเองเขาเขาไม่ได้เขาไม่ได้ให้ข้อมูลเท็จ
โอเค อาๆ
บ้านบ้านเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ๆๆอา
อืม
ๆ โอเค
แต่บ้านข้างๆเขาที่ใช้สายส่งเดียวกันมันก็สะอาด
อืม
อืม
เพราะนั้นเรื่องนี้มันน่าจะเป็นปัญหาของบ้านเขาเดี๋ยวเราไปลงไปดูต่อ
อืม อา โอเค
อา
ครับ
โอ้โฮ นี่ขนาดเป็นฝ่ายค้านนะ เดี๋ยวเราไปตรวจสอบให้
เอ๊ะทำไมถึงตอบอะไรได้แบบนี้นะ
เฮ้ย